นี่ค่ะ เมนูที่สองของเห็ดเผาะนะ แกงเลียง ใส่ลอกอใส่ผักตำลึงกับเห็ดเผาะนะ นี่ใส่แกงเลียงเคยค่ะ ใส่เคยใส่เกลือลงไป พอน้ำเดือด น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ลอกอลงไปนะคะรอแบบให้ลอกอมันเดือด ถึงค่อยใส่เห็ดเผาะกับตำลึงตามไปทีหลัง นี่ค่ะ ให้มะละกอเดือดแบบ ให้นิ่มๆสักนิดก่อนนะ ค่ะ พอมะละกอเริ่มเปื่อยแล้วเราก็ใส่เห็ดเผาะลงไปนะ เห็ดเผาะมันก็กระเป็นก้อนเพราะว่าแช่ช่องฟิตไป อืม เดี๋ยวรอให้เดือด เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยใส่ตำลึงตามลงไป พอเดือดแล้วเราก็ใส่ใบตำลึงลงไปนะคะอืมตำลึง แบบว่าเยอะมากอะ แต่เดี๋ยวก็จะฮอตเลยนิดเดียว อืม หอมหอมเคยมาก แบบว่าใส่เคยลงไปในน้ำแกงเลียงหอมมากเลยเคยใต้ นี่ค่ะ เดี๋ยวรอให้เดือดก่อนนะ นี่ค่ะ น่ากินมากเสร็จแล้ว แกงเลียงเคยเห็ดเผาะ ใส่มะละกอ ใส่ตำลึงนะคะ อุ้ย น่ากินมากเลยหอม ปิดเตาก่อน อุ้ย น่ากินมากทุกคน อื้อหือ